สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของการฝึก โครงการ ยี่สิบเอ็ด วันสู่ความสุขอุดมสมบูรณ์ครั้งที่ สิบเก้า ของผม ซึ่งเป็นวัน ที่ครบกำหนดในการฝึกครั้งนี้แล้ว ในการฝึกทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่ ยี่สิบ ก็จะเป็นการฝึก การทำสมาธิตามบทภาวนาต่างๆ การทำการบ้านที่ได้รับ ตามแบบ ฝึกแต่ละวันที่ได้ฝึกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันจนถึงวันครบวันที่ ยี่สิบเอ็ด เอ่อในการฝึกทุกครั้งมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง ทั้งด้านจิตใจและ เอ่อมีความรู้สึกว่ามีความ อุดมสมบูรณ์จริง ซึ่งในครั้งนี้เป็นพิเศษกว่าทุกครั้งคือเป็นวัน เอ่อเป็นวันที่ได้ไปทำบุญ กฐินหลายๆวัด ซึ่งมันก็มันก็เหมือนเป็น เอ่อกฎแห่งแรงดึงดูดที่เกี่ยวกันการทำบุญกุศลที่เกี่ยวกับ ดึงความมั่งคั่งมา การทำบุญก็เป็นการ สะสมความมั่งคั่งทางจิต หรือที่เราเรียกว่า ทรัพย์ภายใน เพื่อใช้ ใช้ สร้างบุญกุศลต่อไป ทั้งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ได้ฝึกมา มีบางครั้งที่ เราจะต้องแก้ไขจุดบกพร่องในการฝึก ที่เราได้ฝึกผ่านๆมาโดยหาค้นหาข้อบกพร่องหรือว่าเติมในส่วนที่มันยังได้ขาดหายไป ถ้าเราได้ทำตามแบบฝึกแล้วก็คาดว่า ก็ใช้เวลาระยะเวลาในการ ทำให้จิตใจเรามีความ อุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งตามที่เราจะได้ฝึกต่อไป ท้ายสุดนี้ผมขอบคุณเพื่อนร่วมคนครูซันนี่และทุกๆท่านที่ได้ ร่วมฝึกกันมาจนได้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน และหวังว่าในการฝึกครั้งที่ ยี่สิบ ก็คงจะจะยกระดับจิตใจให้มีความสุขอุดมสมบูรณ์จริงตาม แบบ ที่เราจะได้ฝึก กัน ถึงแม้จะเป็นการฝึกแบบ ซ้ำๆเดิมๆก็เหมือนเป็นการ พัฒนาปรับปรุงส่วนที่มัน ที่เราคิดว่ายังไม่สมบูรณ์ ในการพัฒนาก็ให้มันให้มันสมบูรณ์ต่อๆไป อืม และหวังว่า จะมีการ สะสม ความ อุดมสมบูรณ์ทางจิตให้เราได้ ได้ มี ได้ยกระดับจิตใจให้ ดียิ่งๆขึ้นไป ขอบคุณครับ